จะปฏิบัติให้มันได้ผลเร็ว
ได้ไหมนะ
ใช่
ที่สุดจะทำอย่างไร
ไปเลยไปกินตรงน้ำพุไม่ต้องเข้ามา
มีอุบายใดบ้างที่จะทำให้ปฏิบัติได้ผลเร็ว
มันหาปลากินสาวมันกินปลากินหอยมันไม่กินของพวกนี้
อาตมาก็บอกว่ามันไม่มีแล้ว ในโลกนี้
ไม่ใช่ให้ไปกินน้ำก่อนไปทำชีวิตไป
วิธีที่จะปฏิบัติให้ได้ผลเร็วกันจริงๆก็อยู่ที่การตั้งใจ
ตรงนี้ไม่มีปลาให้กิน
บ่อมันแห้งหมดหรือไงเอง
ทำจริง
ไปเร็วๆ
ทำลงไปโดยปราศจากความลังเลสงสัยใดๆ
มันไม่มี
ไปเลยไปหาน้ำกินตรงน้ำพุนู่น
ทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่น ท่านอาจจะไปศึกษาวิธีปฏิบัติกรรมฐานจากสำนักของท่านผู้ใดผู้หนึ่ง
ไปเร็วๆ อะไรของเธอเนี่ย
เช่นท่านสอนให้ภาวนายกหนอพองหนอ
มันจะให้ช่วยอะไร
จะให้ช่วยอะไรล่ะ
เราก็ปักใจมั่นลงไปว่าเราจะปฏิบัติอย่าง
ฟังไม่รู้เรื่อง
ฮะ
จริงจัง ไปเรียนจากหลวงพ่อวัดปากน้ำสัมมาอรหังก็ตั้งใจให้มันจริงจังลงไปว่าเราจะปิดว่าจะปฏิบัติตามแบบฉบับของท่าน
มันเดินตามด้วย
แล้วมาจากไหนล่ะ
ถ้าอย่างสมมติว่าไปเรียนจาก
ฮะ
ท่านอาจารย์เสาอาจารย์มั่นท่านสอนให้ภาวนาพุทโธ
ซื้อไปแล้วเลขที่บ้านไม่ต้องย้ำแล้ว
ก็ตั้งใจให้มันมั่นลงไปว่าเราจะภาวนาพุทโธ
เข้าใจไหม
ข้อสำคัญมันก็อยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่ตรงการทำจริง
อ่ะเข้ามา อยากเข้ามาเข้ามา
เอาต่างว่าสมมติว่าท่านจะบริกรรมภาวนาอันใดก็ตาม
มันอะไรวะเนี่ย ประหลาดประหลาด
หากท่านจะตั้งใจให้มันแน่วแน่ลงไปว่า
วันนี้นะวันที่1 มีนา 2568ใช่ป่ะ
เราจะ
ประหลาดประหลาด
เนี่ยนก
นั่งสมาธิ
เขาเรียกพี่นกอะไรนกเป็ดน้ำเหรอ
ให้ได้วันละ 4 ครั้งหรือ3 ครั้งก็ตาม
ไม่รู้ นกกระยางไหม
เขา นกกระยางไม่ใช่นกกระยางจะสีขาว
แต่ละครั้งจะทำสมาธิให้มันได้ครั้งละ 1 ชั่วโมง
นี่เขาก็มาเป็นสัตว์ชนิดที่สอง
แล้วก็ตั้งใจทำให้มันได้
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้นะคะ
จริงจังลงไป
เช้าเจออะไร
เมื่อเช้าเจอง
แล้วผลมันจะเกิดขึ้นมาเอง
ู
งูมาทำอะไร
แต่ที่เราปฏิบัติ
พอดรักกันค่ะ
งูมาพอดรักกัน
แล้วเราไม่ค่อยจะได้ผลเท่าที่ควรนั้น
<laughs>
เพราะเราไม่สามารถที่